สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวแซงเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ